ดูชุดนอนด้วย
อ๋อ มีชุดนอนด้วยน่ารักเชียร์
ลายก็ค่อนข้างเข้ากับเสียเลยอุ้ย
อ่าเสียชอบ
มันเป็นไอ้นี่นี่แบร์
อ๋อ พี่หมีเหรอ
ก่อนอื่นเก็บไอ้นี่ก่อนดีกว่า ก่อนจะหาย
คุณผู้ชมนะเรียนแจ้งนิดนึงนะครับต้องบอกว่าอินเทอร์เน็ตของเรานะครับตอนนี้เราใช้สัญญาณจาก เอ ไอ เอส ซึ่งเป็น ห้าจี นะครับ ซึ่งความเสถียรมันมีแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าเราอยู่บริเวณเขตสนามบินดอนเมืองนะต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะ เรียกได้ว่าจะมีปัญหาบ้างนะครับติดขัดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราได้เปลี่ยนมาใช้เป็น Pocket Wi-Fi นะครับของ เอ ไอ เอส เหมือนกันนะฮะ ห้าจี คุณผู้ชมนะแต่ที่มันตัดไปคุณผู้ชมนะครับมันเป็นในส่วนของ อาจจะมีปัญหาทางเทคนิคผิดพลาดนะครับทางด้านอินเทอร์เน็ตนะฮะของเรา นะครับ
ไป
ซึ่งถ้าหลายคน
ว่าค่อนข้างจะบาดใจ
มาที่ดอนเมืองก็จะเห็น
เขาไม่ได้ขอหนูจับนะหนูขอเขาจับ
อ๋อหนูขอเขาจับโอ้โหเสีย
เขาเรียกว่าช่วงพบปะประชาชน
พบปะประชาชนนะเสียนะ
มาแน่สส
สสปีหน้าเลย
คิดแล้วคิดอีก
นะครับ อ่า คิดว่า
จะมีที่ไหนศิลปินขอจับมือแฟนคลับไม่มี
มันไม่มีแล้วไม่มีแล้วเสีย
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักมาก
โอ้เป็ด
ถามคำถามเดียว
อ่าว่า
จะเอาไปยังไง จะถือยังไง
เดี๋ยวผมถือให้เสีย
โอ้เลิศ
โอ้ บริการเสียแล้วเสีย เออมีใครมาบ้างอีกไหมเอ่ยมาแล้วนะครับมาแล้ว เออสวัสดีค่ะ นี่ทีน่าครับคุณผู้ชมครับ ทีน่าโอ้โหสุดยอด
ถ่ายอยู่เหรอคะ
ไลฟ์จ้า
สวัสดีค่ะสวัสดี
หนึ่งหมื่นคน โอ้โหสดชื่นวันนี้ นะครับวันนี้ค่อนข้าง perfect คุณผู้ชม
เขียวไหน
เขียวอะไร
เขียวไหน
เขียวทั้งเซ็ต
สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้เซเบิลเขากำลังยุ่งกับ
ค่ะ
เอฟ ซี ของเขาอยู่
ใช่เซ็นกระเป๋าตังค์ด้วยนะ
โอ้โหเพื่อความเพลง
อืม เพื่อความฮา
ฮะ ยังไงนะ
ถ้าเกิดว่ามีปัญหาสัญญาณอะไรติดขัดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าหลายคนที่ที่ที่เคยมาที่ดอนเมืองจะเห็นได้ว่าบางสัญญาณบางค่ายนะฮะก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการเชื่อมต่อหรืออินเทอร์เน็ตนะครับที่ อาจจะมีติดขัดหรือขัดข้องบ้างนะครับ ต้องคงคงต้องให้เสียเนี่ยซื้อสนามบินนะฮะแล้วก็สัญญาณเน็ตเสาเสาอากาศเน็ตนะครับ บริเวณดอนเมืองแล้วแหละคุณผู้ชมนะถ้าจะไม่ให้ผิดนะ เป็นช่วงเวลาที่ ที่เสียพบปะนะฮะประชาชนสักครู่หนึ่ง มาดูทางฝั่งฝั่งนี้กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมนะฮะนี่น้องมาริมา น้องมาริมา สวัสดีค่ะมาริมา แฟนเพจหนึ่งหมื่นคนคิดถึงบอกว่ายังไงตื่นวันนี้ไหวไหมแฟนๆคิดถึง
อะไรใครคิดถึง ไม่มี
ไม่มีหรอ
อ่าเดี๋ยวหายาอมก่อน
โอ้วันนี้พาน้องมาด้วยนะฮะน้องตายน้องตาย
ไม่ใช่มีคนฝาก ของแม่หมี
อืม อืม
ใช่เอามาทำไมไม่รู้
เออ
โอ้โหมาจากไหนอะ
นี่
มาจากด้อมมาแหละ
มีเอายงยามาให้ด้วยคุณผู้ชม นะฮะ ส่วนน้องชาลอตนะครับหรือว่า อาซอของเรานะครับก็ กลับไปเอาเอกสารสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยว เดินทางมาให้แฟนๆได้เห็นกันอย่างแน่นอน โอ้ เซ็นได้ทุกที่
มีไหมมีลุยวิตตอง นี่ดูด้วย
<laughs> โอ้โห
ดูด้วย
หลุยส์ตองบาเลนโอ้โหเสียโอ้โห โอ้โห
จบ
จบ
รวย
แค่นี้รู้เรื่องแล้ว
เนี่ยใครที่แคปตอนกินมาม่าเมื่อวานไปลง บล็อก
เอ
สถานเดียว
อ เออ
เสียภาพโพสต์มาก เสียแม่กระเป๋าชาแนลมาใส่ด้วย หมื่นหนึ่งโอนยัง เออตอนนี้โอนมาสักสายดิ
น้องชาลอตกลับไปเอาเอกสารสักครู่หนึ่งนะรอก่อนนะ
ไม่พอ